สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับก็ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยฟ้าใสไรเดอร์ V2 นะครับ พิมพ์คำว่าตัว V แล้วก็เลข2นะฮะต่อท้ายจากฟ้าใสไรเดอร์นะครับก็เป็น ช่องทางช่องใหม่นะครับที่ผมทำนะครับในส่วนของ Facebook นะครับยังไงเข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้อ่ะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับ KR คันนี้นะครับ ทำจบเรียบร้อยแล้วใครสนใจ 33,000 บาทนะครับ 33,000 บาทนะครับย้ำว่า 33,000 บาทรถขายตามสภาพ ถามว่า ตามสภาพมันมีอะไรบ้างก็คือรถเนี่ยมันสตาร์ทติดขี่ได้ปกติแต่ว่าภายนอกมันไม่สวยนะครับอาจจะแบบแค่พอดูได้นะครับก็ไม่ได้ถึงกับ ขี้เหร่นะครับอย่างน้อยๆรถมันมีของนะหนึ่งลูกใหม่นะครับตัวนี้ลูกเบิกใหม่นะครับลูกแหวนลูกปืนบนเบิกใหม่นะครับแล้วก็ท่อนี่ก็เป็นท่อเลด WRC นะครับหม้อน้ำมีเนียมแล้วนี่หลักๆมาฟังเสียงกันเลยดีกว่า ระบบไฟใช้งานได้ครบหมดนะครับเดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวสตาร์ท วัดรอบใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟครบหมดนะครับไล่หมดเรียบร้อยแล้ว นี่ครบหมดนะครับ ไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำนี่โอ้โหท่อเลดเสียงใสๆเลยครับ นะใครสนใจนะ ใครสนใจ อย่างที่บอกไป 33,000 บาทเท่านั้นนะครับเอกสารชุดโอนมีครบด้วยแต่ว่าภาษีขาดเกินนะครับ เอกสารชุดโอนมีครบเลยนี่ประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็นตัว E2 นะครับเป็นตัว E2 นะครับขายก็คือประมาณนี้เลยนะครับขายตามสภาพนะครับสภาพภายนอกอาจจะสัก 60% ได้แล้วก็มีแบบ อะไรนะเขาเรียกว่ามีตำหนินะครับโดยรวมก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ใครสนใจราคานี้ซื้อได้อย่างแน่นอน 33,000 บาทนะครับเอกสารชุดโอนมีครบนะครับรถมีเล่มทะเบียนถูกต้องเลยสนใจทักมานะครับมาคันต่อไป TZR ยังไม่มีเจ้าของนะครับคันนี้เป็น TZR ปี 2000 หากใครสนใจนะ หากใครสนใจทักได้ครับคันนี้เป็นรถบิ้วใหม่นะครับ เป็นรถที่จัดสภาพขึ้นมาใหม่แล้วเป็นตัวปี 2000 แท้ๆเลยอย่างที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะรีวิวจนกว่าจะมีเนื้อคู่ราคา 38,000 บาทนะมาฟังเสียงกันอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็รอเนื้อคู่อยู่นะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเนื้อคู่จะเกิดตอนไหนนะครับ TZR คันนี้ อ่ะฟังเสียงกันเลยดีกว่า แวดดีจังเลย เดี๋ยวหลอดไฟหน้าขาดหลอดนึงนะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับมันเพิ่งขาดนะครับแล้วก็ระบบไฟ ใช้งานได้ครบหมด เดี๋ยวดูไฟนะดูไฟก่อนนะครับ ใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมดนะครับ นี่นะครับก็อย่างที่บอกไปทั้งตัวรถทั้งตัวเครื่องบิ้วมาใหม่หมดแล้วนะครับใครที่สนใจ 38,000 บาทนะครับวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนฉายาของเขาทักมาได้เลยนะข้างในนี่ใสๆเลยอ่ะอย่าให้ส่องดูข้างในนะครับ แล้วยางนะล้อยางนี่เป็นของล้อคอมนี่ฮะล้อคอมดาวนะครับยาง IRC นะฮะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับปลายท่อนี่ก็ปลายท่อแท้นะครับดูข้างในนี่ แบบใสๆเลยครับ เสื้อฝาแข้ง ฝาเครื่องนะครับใสปิ้งเลยก็คือเป็นรถที่บิ้วมาใหม่แล้วนะครับแต่ว่าตำหนิก็พอมี เล็กๆน้อยๆนะครับตำหนิต้องบอกว่าแทบ จะไม่มีเลยด้วยซ้ำก็ว่าได้แต่ว่าก็มีแบบบางจุดเพราะว่ารถมันใช้งานมาเป็นปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะได้ TZR แบบสวยๆเลยเอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้เลยฮะ 38,000 บาทสนใจก็ทักทายมาได้อ้าววันนี้ก็ ยังไม่มีรถเข้ามาใหม่ ก็มีนี่คันนี้กำลังทำอยู่ กำลังไล่อยู่ TZR 125 นะคันนี้กำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมแจ้งไปแล้วกันคันนี้ก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับ รถแบบ Made in Japan ทะเบียนแท้ด้วยคันนี้ถ้าขายไม่ได้ก็คงเก็บครับคันนี้เพราะว่าเป็นรถที่หายาก บ้านเราไม่มีขายนะครับตัวนี้เป็นรถญี่ปุ่นนะครับทะเบียนแท้เลยนะสนใจก็ทักได้นะครับแล้วก็ยังมีนี่โอ้โหนี่ลูกค้าส่งชุดนี้นะครับ ลองถ่ายให้เห็นรายละเอียดก็คือลูกค้าส่งมาให้ ตอนแรกก็จะประมาณแบบอยากจะให้เก็บงานนะครับรื้อไปรื้อมาก็เลยแบบอดใจไม่ไหวบอกเอ้ย หรือทำใหม่ทั้งคันไปเลยดีกว่าจะได้จบๆไปเพิ่มเงินอีกนิดเดียวเท่านั้นเองก็ คุยกับลูกค้าแล้วก็ยอมลดราคาให้ลูกค้าด้วยก็เลยแบบตกลงกันว่า จะบิ้วใหม่ให้ทั้งคันนะฮะจากเดิมว่าอยากจะทำเก็บบางส่วนแต่ว่า งานคำว่าบางส่วนนี้แทบจะเกือบทั้งหมดแล้วเหลือแต่โครงอ่ะที่ยังไม่ได้ทำก็เลยแบบอ่ะ เอามันใหม่ทั้งคันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวคันนี้นี่ตัวนี้เป็นแดดตาเพชรนะเดี๋ยวจะจัดให้สวยเลยนะครับเพื่ออยากจะให้ FC ได้มีความสุขกับรถเก่ายุค 90 นะครับนะในนี้เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับอันนี้ก็ส่งมาซ่อมเหมือนกันนี่คันนี้รถจอดนานสตาร์ทไม่ติดอยากให้ติดก่อนอันดับแรกอยากให้ติดขี่ได้ก่อนจัดให้เหมือนกันครับ KR น่าจะจอดนานมากๆแล้วถังบุบด้วยคันนี้อันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับก็เป็นงานซ่อม แล้วก็ยังมีงานซ่อมอีก หลายๆคันที่กำลังรอทำอยู่เพราะว่าอะไหล่ยังไม่มาแล้วก็ชุดสียังไม่มานะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกัน KR 150 ตัว E2 คันนี้นะครับ 33,000 บาทเท่านั้นถือว่าถูกมากๆใครสนใจทักมาได้นะครับเอกสารชุดโอนมีครบหมดเลยนะครับแล้วก็ TZR รถบิ้วใหม่ 38,000 บาทเป็น TZR ปี 2000 แท้ๆแล้วก็ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามฟ้าใสไรเดอร์ V2 ด้วยทางเพจ Facebook นะครับส่วน YouTube ยังคงเป็นฟ้าใสไรเดอร์เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเพจ Facebook ฟ้าใสไรเดอร์ V2 เข้าไปติดตามรับชมกันได้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม